เชิญท่านสุรชาติครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนายสุรชาติ ชาญประดิษฐ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดศรีสะเกษเขตสองพรรคเพื่อไทย ท่านประธานที่เคารพครับผมได้รับการร้องเรียนจากกำนันตำบลลุ่งระวี อำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษ และชาวบ้านเขินตำบลเขิน ว่าถนนจากบ้านสบายไปบ้านเขินช่วง ออกจากบ้านสบายระยะทางประมาณสองกิโลเมตรถนนสายนี้เป็นถนนลาดยางซึ่งประชาชนใช้สัญจรไปมาเป็นจำนวนมาก เพราะเป็นถนนสายหลักใช้เดินทางไปหลายอำเภอพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อน กับถนนสายนี้เพราะเป็นหลุมเป็นบ่อรถพังเสียหายมาหลายคันแล้ว รถเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ฝากท่านประธานผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษกรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย เรื่องที่สองผมได้รับการร้องเรียนจากนายดาเรศพลศักดิ์ประธานวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรและวัฒนธรรม ชนเผ่าลาว บ้านละทาย ชาวบ้านละทายตำบลละทายอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษเป็นชนเผ่าลาวมีเครือข่ายแหล่งท่องเที่ยวในชุมชนท่องเที่ยวคือละทายโมเดล มีสินค้าชุมชนและนอกชุมชน ร่วมกันเปิดตลาดท่องเที่ยววัฒนธรรม ในส่วนพี่น้องในชุมชนจัดกิจกรรมรับนักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดที่มาท่องเที่ยวในชุมชนแห่งนี้ จะมีกิจกรรมมากมาย และในโอกาสนี้ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชุมชนแห่งนี้ มีวัดแห่งศาสตร์พระราชาสู่อ้อมกอดของชาว ชนเผ่าลาวชุมชนละทาย มีโฮมสเตย์ที่พัก เช้ามีวัฒนธรรมตักบาตรตอนเช้าช่วงกลางวันจะมีกิจกรรมต่างๆล่องแพไหว้พระและกิจกรรมหลายๆอย่างในภาคกลางคืน ก็มีกิจกรรมแสงสีเสียงเพื่อให้นักท่องเที่ยวรู้จักประเพณีวัฒนธรรมของชุมชนแห่งนี้ ในโอกาสนี้ชุมชนละทายยังขาดงบประมาณในการจัดกิจกรรมต่างๆ ขอฝากท่านประธานผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง คือกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาจัดสรรงบประมาณเพื่อไปสนับสนุนชุมชนแห่งนี้เพื่อจะได้สร้างความรักความสามัคคีและกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับพี่น้องชาวชุมชนละทายด้วยครับและผมมีเอกสารส่งให้ท่านประธานทั้งสองโครงการครับขอขอบคุณครับ
ครับนำเอกสารมาเลยครับเชิญ